Colly J นะคะ นอกเหนือจากจะมีคอลลาเจนแล้วนะคะ ยังอุดมไปด้วยสารสกัดที่ช่วยในเรื่องของการเป็นสารต้านอนุมูลอิสระมากอีกถึง 12 ชนิดด้วยกันค่ะเนี่ยเรียกว่าคอลลาเจนไตรเปปไทด์ค่ะ ก็จะถูกผูกต่อกันนะคะ ด้วยคอลลาเจนกับกรดอะมิโนเนี่ยนะคะ มากถึง 3 ชนิดเลยค่ะ ในเรื่องของการเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว แล้วก็ในเรื่องของการเพิ่มความยืดหยุ่นให้กับผิว จึงเห็นผลได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวค่ะ รู้จักกับตัวแรกกันนะคะ นั่นก็คือ Acerola Cherry ค่ะ ใน Acerola Cherry เนี่ยนะคะมีวิตามินซีที่สูงค่ะทำให้เจ้าตัววิตามินซีเองเนี่ยนะคะ ไปช่วยในเรื่องของการกำจัดอนุมูลอิสระได้ค่ะ แต่คนเรานะคะพออายุเริ่มเข้าเลข3เนี่ยนะคะ อนุมูลอิสระต่างๆนะคะ ก็จะเพิ่มมากยิ่งขึ้นค่ะ เพราะว่าสารต้านอนุมูลอิสระที่มีอยู่ในร่างกายของเราเนี่ยนะคะ ลดปริมาณลงเรื่อยๆค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะจึงมีความจำเป็นมากๆค่ะ ที่เราจะต้องเติมสารต้านอนุมูลอิสระเข้าไปในร่างกายค่ะสำหรับเจ้า Colly J เนี่ยนะคะ สามารถผสมกับน้ำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำอุณหภูมิห้องหรือว่าน้ำเย็นนะคะ รับประทานได้ง่ายๆเลยค่ะ เพียงวันละ 1-2 ซองเท่านั้นค่ะ